ต้องวิ่งได้อย่างเดียวครับ เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงเอาจริงปาดอย่างเดียวครับตอนนี้โอ้โหเต่าขนองเฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรอะไรเนี่ย นี่มันเบเบดอะไรเนี่ย คุณไปเอาอะไรมาเนี่ย ฮะมันคืออะไรดูดิ เห็นทุกคนสตอมกาโร่ เฮ้ยทำไมหน้าเป็นเงี้ย ทำไมหน้าเป็นเงี้ยอย่าบอกนะว่าไปซื้อเบเบดยี่สิบบาทมา อะไรวะเนี่ยแล้วมันจะเล่นได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าทุกคนว่ายี่สิบบาทเล่นได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาลองแกะอันไหนก่อนดีเอ้ยอันนี้ดีกว่าดิอันนี้เท่ดีดูดูหน้าดิ โอ้หน้าแบบหลบลิขสิทธิ์จัดนะ เอาคลิปนี้ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคน มาดูว่ายี่สิบบาทมันได้อะไรมันมันคืออะไรมาลองดู โอ้ มันเป็นแบบว่าเป็นเหมือนลูกข่างสมัยก่อนเลยอะดูดิเนี่ยยี่สิบบาทไหนลองลองใช้มือหมุนนี่หมุนได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตูดมันคล้ายกับลูกข่างนะทุกคนดูดิ เฮ้ยไม่เป็นลูกข่างเลยว่ะอันนี้ทุกคนของชูด ของชุดเป็นพลาสติกเลยอะเฮ้ยน่าเอาไปติดมอเตอร์มาทุกคนทำเป็นแบบว่า automatic อะ automatic ลองคิดสภาพแบบผมไปติดมอเตอร์อะมันจะเป็นยังไงว่ามันจะแบบโอ้ โอ้เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันถ้าใครอยากให้ผมทำนะครับทำเป็น automatic แบบว่าเรากดปุ่มเอาอะคอมเมนต์บอกหนึ่งมาทุกคนถ้าอยากให้ทำอะนะนี่อะไรนี่คืออะไรวะ โอ้ อุ้ยเท่เท่เออนี่ไงนี่ไงสายชุดเอ้ยเหมือนสายสมัยก่อนเลยอะไอตัวละห้าบาทอะจำได้ปะ
ใช่ไม่แต่แต่แต่อันห้าบาทน่ะมันจะน้อยกว่านี้นะอันเนี้ยแล้วมันจะไม่มีไอ้ที่มันเป็นก้านออก
เออแบบแบบนี้เลย ใช่ใช่ใช่ ไม่มันมันมันมีแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้มันจะเป็นยาวๆเฉยๆ
ใช่มันจะน้อยกว่านี้
ใช่
แล้วไอ้ที่ชุดมันจะมีแค่แบบนี้หรือเปล่าอันเนี้ยมีแค่อันนี้ไม่มีไอ้ด้ามจับ
ใช่ใช่ใช่ จริงจริง โอ้ โอ้ ได้อยู่เฮ้ยเอาน้ำมันมาหยอดได้ไหม โอ้ข้างในนี้มันจะเป็นเฟืองพลาสติกทุกคน ไปลองเหรอ เฮ้ยลื่นขึ้น ลื่นขึ้นนะ เฮ้ย โหมันน่าจะลื่นได้แค่นี้แหละทุกคนอ่ะลองลองชูดิอ่ะลูกข่างจัดอ่ะดูดิรูปทรง three two one go shoot โอ้
อ้าบาตูด
อ้าบาตูด เฮ้ย เฮ้ยได้นะ
นี่นานอยู่นะ
เออ three two one go shoot เฮ้ย ดูดูดู เป็นมันมันวิ่งแบบเป็นเป็นลูกข่างเลยอ่ะโอ้แต่ว่าหมุนหมุนไม่ค่อยนานเท่าไหร่เพราะว่ามันเบามากทุกคนมันเป็นแบบพลาสติกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องอุ้ย เสียงอะไร คุณตัวเหรอ อุยตากล้องทำไมเป็นคนแบบนี้วะ three two one go เฮ้ยยี่สิบบาทเล่นได้ <laughs> เอาใช้ได้เฉยว่ะดูดิหมุนเหมือนจะนานอยู่นิดนึงนะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
ของใคร
ของใครเอ้ยเบเบดผมสั่งของแท้แต่ว่าอยู่จีนอยู่เลยทุกคน
ของแท้อะไรอยู่จีน
ไอ้ผมจะบอกว่าผมสั่งของแท้ไว้สองตัวเว้ยแต่ผมยังไม่บอกหรอกว่ามันคืออะไร <laughs> แต่บอกไว้ก่อนว่าคือเบย์เบลด X นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าตัวแรกของผมเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับสำหรับเบย์เบลด X เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปรับของแป๊บถึงเวลาที่เราจะเปิดเต่าขนองบูด <laughs> เต่าขนองบูดโอเคมาเดี๋ยวมาลองกัน โอ้โหเป็นเซตมาเลยอ่ะเหมือนอันนี้เลยที่ชุดเหมือนกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองเต่าขนองดูทุกคนสนามสนาม three two one go shoot เฮ้ย เฮ้ยเต่าขนองมานะ ดูดิมันเป็นลูกข่างเลยอ่ะทุกคน
เหมือนกันกับอันนั้นอะ
ใช่ เดี๋ยวลองฉีดนี้เข้าไปนะครับสเปรย์หล่อลื่นช่วยไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยลื่นขึ้นนิดนึง ลื่นนิดนึง
นิดนึงเหรอ
ใช่ three two one go shoot ว้าว อันนี้เหมือนจะแบบว่าหมุนแข่งกันว่าแบบมันจะไม่ค่อยแบบเหมือนเบเบดเอ็กอะถ้าเป็นเบเบดเอ็กมันจะแบบว่าหมุนวิ่งตีอะเออมันจะไม่สามารถหมุนหมุนแบบนั้นได้อะเพราะว่าพวกเบเบดเอ็กอะมันจะมีไอตัวบิดใช่ปะเฮ้ยแต่รอดูรอดูรอดูว่าพี่จะจัดอะไรมาเล่น <laughs> นี่ยังเป็นความลับอยู่รอดูชุด เออ เออ เฮ้ย <laughs> เหมือนกับมีแบบว่าวิ่งแข่งกันอะใครใครหยุดก่อนคนนั้นแพ้อ้า แพ้แล้วเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเต่าขนองบูดแล้วกัน three two one go shoot โอ้ยอะไรคุณ <laughs> โอ้ย
Yeah, boy.
ชุดไปใส่ชุดไปใส่
ก็ชุดในนี้ไง
โอ้เย่มาดูกันว่ายี่สิบบาทจะเล่นได้แค่ไหนกันเชียว three two one go shoot
เอา
โอ้ไม่ไง <laughs> เราจะแข่งกันสี่คะแนนอะผมได้แล้วหนึ่งคะแนน
เอ้ย
ชูดพลาดชูดพลาดคือพลาดครับหนึ่งแล้วนะผมหนึ่งแล้วนะ
อะไรอ่ะ
three two one go shoot มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยปาดเฉยเอาแล้วเอาแล้ว
Yeah, boy.
ต่อกันน้องสองศูนย์ three two one go shoot อุ้ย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  อุ้ยแพ้ ไอ้โอ้ยสองหนึ่ง สองหนึ่งแล้วเฮ้ยเมื่อกี้ผมแพ้ได้ไงอ่ะ
คนขี้กาก ว้า
three two one go shoot เอาแล้วครับจังหวะนี้เต่าขนองมุดอุ้ยโอ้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 
แพ้อีกรอบมั้ยน่ะ
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
แพ้นั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ยงัดนะงัดเฮ้ย เฮ้ยทำไมเต่าขนองแม่งบูดงี้วะ เฮ้ยทำไมผมแพ้เฮ้ยคุณมีสูตรปะเนี่ย
สูตรคือเล่นยังไงเล่นยังไงให้แพ้
เท่ากันดิตอนนี้รอบตัดสินดิ
ใช่
ใช่ไหมเอ้าเมื่อกี้คุณได้สองไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่
ผมได้เท่าไหร่
ก็ได้สอง
อ่ะก็เท่ากัน
Yeah, boy.
ใช่แล้วรอบนี้
อ๋อเหลือเหลืออีกสองแล้วว่าเหลืออีกสองตาทุกคน เฮ้ยถ้าคุณชนะผมอีกสองรอบนี่คือชนะเลยนะ อันนี้คือเราเท่ากันแล้วอะ
แน่นอน
three two one go shoot มามาเต่าขนองเอาจริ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 งปาดอย่างเดียวครับตอนนี้โอ้โหเต่าขนองเฮ้ย เฮ้ย เต่าขนองว่ะ three two one go shoot โอ้ยครับจังหวะนี้เต่าขนองวิ่งใส่อย่างเดียวครับเอา เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย ว้า เย้เต่าขนองชนะ โอ้โห นี่ขนาดของเล่นยี่สิบบาทวะเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลองเอาไปติดมอเตอร์ดูนะทุกคนนะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you again next time goodbye.